สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้องกะทางทีมงานเพิ่นก็ได้เริ่มขนไม้ขนของออกจากพื้นที่แล้วครับ เคลียร์ไปเรื่อยๆครับ เคลียร์ไปทีละอย่างทีละอย่างครับพี่น้อง มันสิได้สะอาดตานะครับ นี่หม่องจอดรถกะเทแล้วครับพี่น้อง เทพื้นแล้วก็สิมีหม่องจอดรถมอเตอร์ไซค์ล่ะครับ ช่วงยังบ่ทันได้เทรอบบ้านนะครับก็สิมีหม่องจอดรถมอเตอร์ไซค์เพิ่มขึ้นครับ เวลาทีมงานเดินทางมาหลายๆนะครับ รถจอดหลายๆก็สิได้มีพื้นที่ไว้ให้กันจอดรถหลายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเคลียร์นี่กองทรายกองนี้ก็หมดแล้วครับ เคลียร์พื้นที่หม่องนี้ออก แล้วก็ไอ้ฝั่งพุ้นครับ กองอิฐนี่ นี่หม่องนี้ก็กองอิฐหม่องนี้ ไม้หม่องนี้ เดี๋ยวก็สิเคลียร์ออกครับ เอารถซุกมาเก็บซุกเอาไว้ทางพุ้นให้หมด นี่ เก็บออกให้หมดครับนี่ เคลียร์หม่องนี้ออก รถมาจอดได้หลายคันครับ จอดได้เป็น 10 20 คันพุ้นละ เตรียมต้อนรับทีมงานในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ ฮอดเวลาเปิดฤดูกาลนะครับ ก็สิมีพี่ๆในวงมาเยี่ยมหลายอยู่ดอกครับพี่น้อง เพราะว่าวันที่ 11 มีแสดงอยู่กันทรลักษ์ครับ แล้วหลังจากที่เลิกจากกันทรลักษ์ วันที่ 12 ยามมื้อเช้านี่ ทีมงานก็สิเดินทางผ่านเส้นนี้พอดีครับ ผ่านเส้นบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพื่อที่สิไปต่ออยู่ที่อุทุมพรพิสัย ก็สิมีหลายคนแวะมานี่แน่นอนครับพี่น้อง เฮาก็สิเดี๋ยวสิจัดเตรียมสถานที่ไว้ครับ อันใดพอเก็บออกก็เก็บ อันใดพอเมี้ยนออกก็สิเมี้ยนนะครับพี่น้อง ให้มันแป้นหูแป้นตาก่อนสิฮอดมื้อนั้นนะ ก็สิเหลือเวลาอีกประมาณ 10 มื้อครับพี่น้อง ในการเตรียมสถานที่ เคลียร์สถานที่ไว้ครับ ทีละนิดทีละหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าทีมงานเฮาก็มีอยู่ ซอยกันได้อยู่ 3-4 คนอยู่ครับ นี่ในห้องนี้ก็สิเก็บเมี้ยนออกครับ ห้องเก็บของนี่ครับ ก็เอิ้นว่าห้องเก็บของ นี่ นี่ครับ ก็สิเมี้ยนออก เก็บออกแล้วก็สิปัดกวาดทำความสะอาดครับพี่น้อง ทำความสะอาดแล้วเฮาก็สิเอา ตัวนี้บ่ได้ฉาบเด้อพี่น้องเด้อ ภายในสิบ่ได้ฉาบเด้อครับ เป็นแบบนี้เลย เพราะว่าเฮาเอาไว้เก็บของซื่อๆนะ แต่ว่าพื้นนี่ เฮาสิเอาแบบเสื่อน้ำมันมาปูนะครับ ตามความคิดก็คือว่าสิเอาเสื่อน้ำมันมาปู แล้วก็เฮ็ดประตูปิดครับ เสื่อน้ำมันมาปูแล้วเฮ็ดประตูปิดครับ เนี่ย ฝั่งนี้ก็สิเฮ็ดประตูปิดครับ นี่เป็นใต้ห้องน้ำนะครับพี่น้อง ใต้ห้องน้ำ ช่างเพิ่นสิเอาจั่งใดอันนี้บ่ฮู้ แต่ว่าห้องเก็บของเดี๋ยวเฮาสิเคลียร์ เพื่อที่สิเอาพวกลังที่เก็บไอ้สาด เก็บรองเท้า เก็บเครื่องครัวนะครับพี่น้อง ที่ตั้งอ้อมเฮือนอยู่หั่นนะ ตั้งอ้อมบ้านอยู่หั่นนั่น ฮกฮกแหม สิได้จัดเข้าไว้ใต้ตารางนะครับ ให้มันมีพื้นที่ในการย่าง การเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ ก่อนที่เฮาสิยกเข้า เฮาก็สิเขียนติดข้างถังก่อน ข้างลังก่อนครับ ว่ามันสิมีอิหยังแหน่ ลังนี้มีหยังแหน่จั่งซี้นะครับ เพื่อที่สิง่ายต่อการค้นหาเนาะครับเนาะ เวลาสิหยิบมาใช้ อากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เวลาเที่ยงกว่าครับพี่น้อง ตอนนี้ช่างมันกำลังพัก ช่างพักผ่อนอยู่นะครับ นี่ มา เดี๋ยวให้อาหารทองทานกับทองแท้ก่อนครับ ป๊าด หญ้าเกี่ยวมาให้ โอ้ย หญ้าตัดมาให้ แปนเลย แปนเลย อ๋อ อิ่ม อิ่ม บ่กิน เออ บ่กินก็บ่ต้องกิน เพิ่นอิ่มครับ เพิ่นบ่กิน เล่นโต้ครับ กินหญ้าหลาย อิ่ม เล่นโต้ บ่กินอาหาร เพิ่นน่ะ ธรรมดาซะที่ไหน ทองทาน บ่ธรรมดาครับ เป็นแพะที่ไอ้เจ้าเล่ห์ครับ ถ้าสิเว้าว่าก็คือเจ้าเล่ห์นะครับพี่น้อง มื้อแลงอย่าลืมไปให้กำลังใจกันครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่ข้างปั๊มน้ำมัน ปตท. เนาะครับเนาะ นวนคร ก็มี FC ว่าพื้นที่ค่อนข้างสิจื้นแฉะว่าซั่น ก็ไปเบิ่งกันครับว่าสิสามารถทำการแสดงได้บ่นะครับเนาะ มื้อแลงเนาะ หรือว่าสิหาหม่องลงหม่องใด ถ้าทำการแสดงได้แล้วแฟนคลับ FC สิไปให้กำลังใจหลายส่ำใด เฮาก็ลุ้นอย่างเดียวครับพี่น้อง ลุ้นทุกอย่างครับ ลุ้นว่าสิแสดงได้บ่ ลุ้นว่าสิฝนตกบ่ ลุ้นว่าสิคนหลายบ่ <laughs> แต่ละมื้อครับ อยู่กับการลุ้นครับ นะ เดี๋ยววันนี้บ่าย 2 ครับพี่น้อง บ่าย 2 เฮามาเสวนาฮาเฮกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับ พูดคุยตามประสาทีมงานหลังบ้าน สาระบ่ค่อยมีดอกครับพี่น้อง มีแต่ความม่วนซื่นโฮแซวไปเรื่อยครับ มีแต่ม่วนไปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สาระแทรกแซงมานิดๆหน่อยๆก็พอครับ อย่าสิไปเสพสาระหลายครับพี่น้อง วันหยุดมื้อนี้ ให้สมองมันปลอดโปร่งโล่งสบายไว้ดีกว่า อย่าสิไปเอาเรื่องเครียดๆมาใส่สมองครับ เฮ็ดให้จิตใจเฮาว้าวุ่นได้ครับ อ้าว พี่โด พี่โดบอกว่า โอ้ย จะจบคลิปแล้ว ทำไมไม่บอก จนจะจบคลิปแล้ว เพิ่งจะวิ่งมาเนี่ยนะ พี่โด บอกตั้งนานก็ได้นะ ก่อนถ่ายคลิปบอกด้วยโด จังใดก็ให้ออกเฟรมเนี่ยครับโด ถ้าบ่ได้ออกคลิปใดนี่มันเป็นไปบ่ได้ครับ บ่มีโดนี่ โอ้ ยอดวิวบ่ขึ้นครับพี่น้อง <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ที่ให้การสนับสนุนทีมงานครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนทีมงานหลังบ้านครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากเบิ่งโฆษณา บ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง เป็นการสนับสนุนอีกหนึ่งช่องทางครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ